นั่นแน่โอ้โห ทิพย์แต่งตัวสวยจังเลยวันนี้
เมื่อก่อนไม่เคยสวยเหรอคะถึงเพิ่งชม
อ๋อเมื่อก่อนก็สวยจ้ะแต่วันนี้เป็นพิเศษเลย ไม่มีใครอยู่แล้ววันเนี้ย
แม่ออกไปซื้อของค่ะ พักนี้พี่ใหญ่งานยุ่งมากเหรอคะถึงไม่มีเวลาแวะมาที่นี่เลย ทิพย์นึกว่าลืมทางมาไม่ถูก
อ๋อไอ้ลืมคงไม่หรอกจ้ะความจริงใจพี่เนี่ยมาทุกวันเลย แต่ตัวที่มาไม่ค่อยถึง ที่ก็รู้งานตำรวจยุ่งขนาดไหนใช่ไหมโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง งานก็ทำไม่เป็นเวลาแน่นอนเลยนี่เมื่อกี้มันเกิดเรื่องมาหยกๆ
เรื่องอะไรคะ
ยายวิทย์ ไปเห็นคนเขากระชากกระเป๋าผู้หญิงเขา
เอ้า ก็บอกตำรวจจับมันก็สิ้นเรื่อง
เฮ้ยแต่มันอย่างนั้นก็ดีหรอกนี่จับโจรเองเลยนะจ๊ะดีมันไม่มีมีดหรือปืนหรืออะไรเข้าไม่งั้นชีวิตเสร็จไปแล้วไอ้พี่เตือนเขาหน่อยเถียงอีก แสบที่สุดน้องคนนี้ไม่มีกลัวพี่เชื้อไม่มี
ยายวิทย์น่ะกลัวใครเป็นล่ะคะที่ไม่เคยเห็นยายวิทย์เนี่ยนะคะยอมเชื่อฟังเรื่องอะไรสักเรื่องเดียว พี่ใหญ่นั่นแหละค่ะ ตามใจน้องจนเคยตัว
ก็พี่ เป็นคนตามใจคนนะจ๊ะ ดูอย่างทิพย์ซิพี่เคยขัดใจที่ไหน
จริงนะคะ ถ้างั้นวันนี้เราไป ดูหนังกันตอนเย็นแล้วก็แวะทานข้าวด้วยไม่ได้เที่ยวกันตั้งนานแล้วนะคะ อย่าบอกนะคะว่ามีงานด่วนอีก
ไม่มี ได้เลย แต่พี่แวะรับวิทย์ก่อน พี่สัญญาว่าจะพาเขาไปเที่ยวแต่ ทิพย์คงไม่ว่าอะไรนะ
ไม่เลยค่ะ
พี่ใหญ่นี่ กระโดดกัดหูนี่ฉี่ใส่ตาด้วยโอ้โหนี่น่าดูมากเลยนะ
โอ้โหมันต้องแค้นมากเลยนะเนี่ย
โอ้นั่นน่ะสิ
น่าสนใจนะ
เนอะไปซื้อตั๋วไป
เอาเดี๋ยวโอ้ย ที่ว่าไงจ๊ะ
หนังแบบนี้ที่ไม่ชอบดูหรอกค่ะเนี่ยยิงกันฆ่ากันทั้งเรื่องเลยฉันกลัว
มันเป็นหนังโกหกไปดูเถอะนะ ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกพี่ทิพย์
ความจริงดูไว้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเพราะว่าเราจะได้รู้เล่ห์เหลี่ยมเจ้าพ่ออะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่
เวลาเจอจริงๆเขารู้ว่าปราบยังไงอ่ะ
อ๋อเลยคะถ้างั้นเชิญดูกันสองคนเลยนะคะที่จะกลับบ้าน
ที่เดี๋ยว โอเค เอาเลย มา
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while.
หวังว่าบริการของเราคงทำให้คุณประไทยพอใจนะคะ
เยี่ยมมากเลยครับที่นี่ ไม่เคยพบที่ไหนจะบริการได้ดีเยี่ยมเท่ากับที่นี่มาก่อนเลย คุณสุมานกลางวันนี้ว่างไหมครับ คือผมอยากจะชวนคุณสุมานทานข้าวกลางวันด้วยกันสักมื้อหนึ่ง
เออ ดีใจจังเลยอะค่ะ แต่ว่า
ไม่อยากไปกับผมเหรอครับ
อืม ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเผอิญสุมานมีนัดเอาไว้ก่อนแล้วอะค่ะแต่ว่าเป็นนัดกับเพื่อนอะนะคะ
อ๋อครับ <laughs> อย่างนั้นไม่เป็นไรครับไว้โอกาสหน้าผมคงมีโอกาสนะครับ
รับรองว่าสุมานจะไม่ทำให้คุณประไทยผิดหวังเป็นครั้งที่สองค่ะ
โอเคแล้วเจอกันนะฮะ
ทำไมถึงมาช้านักล่ะคะแหมสุมานนึกว่าสยามมันจะถูกเรียกตัวด่วนซะแล้วสิ
ถ้าผมถูกเรียกตัวด่วน คงจะมีคนดีใจเยอะเลยนะ อย่างน้อยก็ไอ้เสียนะคนนึง
โธ่ คุณประไทยอ่ะเขาเป็นลูกค้าของโรงแรมค่ะสุมานก็ต้องเอาใจเขาหน่อยสิคะ แค่นี้สยามไม่น่าจะโมโหเลยอะ ไปทานข้าวกันเถอะนะ เอาไหมคะ
ในประไทยเขาชอบจัดเลี้ยงที่โรงแรมอยู่บ่อยๆกันเหรอ
คุณพไทยอ่ะเขาเป็นคนกว้างขวางค่ะธุรกิจเขาก็เยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนเขาก็เยอะ สยามทำทำไมเหรอคะ
อยากรู้ เห็นท่าทางคุณกับเขาสนิทสนมกันดีแล้วเกินนะ
สยามอะ ถามมันอย่างกับว่ากลัวว่าสุจะเปลี่ยนใจไปชอบคุณพไทยอย่างนั้นน่ะ
แล้วมันจริงอย่างนั้นหรือเปล่าอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คนอย่างสุอะถ้าอยากได้อะไรใครก็ห้ามไม่ได้ ไม่เอานะอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะนี่เราไม่ได้ทะเลาะกันสักหน่อยนะคะ สยามรู้ไหมต่อไปนี้นะสยามต้องหัดเอาใจสุมากๆกว่านี้แล้วล่ะค่ะสุจะได้ไม่เปลี่ยนใจไปชอบคนอื่น เออเราไปดูร้านเพชรตรงนู้นกันดีกว่า แหวนที่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ของเราคุณภาพดีนะคะ แล้วก็มีใบรับประกันทุกวงเลยค่ะ
เออขอดูวงนั้นหน่อยสิคะ น่านับจากที่3อะค่ะใช่ เอ้ย สวยจังเลยเท่าไหร่อะคะ
28,000 บาทค่ะ
อ๋อ สวยไหมคะเอาไหมคะ28,000
ดี แพงไปหน่อยนะ สัก5,000แล้วกันฮะ
เอ้ยต่ออะไรอย่างนั้นนะคะน่าเกลียด
ก็มันแพงไปจริงๆอ่ะ นี่คุณมีโอกาสพูดใหม่อีกครั้งนะหรือไม่คุณก็ต้องเรียกทนายสู้ความในชั้นศาลข้อหาค้ากำไรเกินควรนะผมจะบอกให้
เออ <laughs> ขี้เล่นนะคะ <laughs> แบบแย่เล่นเรื่อยเลยเออขอดูวงนี้หน่อยสิคะ ค่ะวงนี้ค่ะ เท่าไหร่คะ
8,000 บาทค่ะ แต่ลดไม่ได้เลยนะคะ
เออ เอาไหมคะ8,000เออ ตกลงค่ะเอาวงนี้ค่ะ
จะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่า credit card คะ
เออเงินสดค่ะ
กรุณารอสักครู่นะคะ
นี่ไอ้มืดฉันว่านะยายซูมาอะไรของนายไม่ได้เรื่องเลยว่ะ โทรไปกี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยเจอตัวไม่ใช่เหรอ
งานก็คงยุ่งมั้งพี่โส
อะไรผู้หญิงอย่างนั้นเนี่ยไปยุ่งเรื่องงานไม่เกี่ยวมั้ง เออนี่ เดี๋ยวไปอย่างนี้หน่อยจะไปซื้อไอ้ยาดับกลิ่นตัวมันหมดอะ
พี่น่าไอ้กลิ่นเก่าๆมันกลับอีกแล้วนะพี่นะ
เกินไปเปล่ามืด
เชิญเชิญ
ยี่ห้อไหนดีอ่ะ
อันนี้นี่พี่มาตรฐานนี่
ไหน
เขาใช้กันทั่วไปนะ
เหรอ
กลิ่นดี
ไปกินดีเหรอ กินดีกินดี บ้า70 บาทบ้าเหรออู้แพงว่ะ นี่ความจริงกินอะไรไม่สำคัญหรอกนะจะบอกให้นะ ทาไปมันก็กลายเป็นกลิ่นตัวเราไปเอง <laughs> กลิ่นมันตามกันนี่นี่นี่อย่างนี้นี่นี่แถมปากกาด้วยคุ้มกันใช่ไหมเอ้ยนี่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 อันนี้ยิ่งคุ้มใหญ่แถมแป้งเอ้ยเอาวันนี้ดีกว่าเว้ย อู้20 บาทเองคุ้มซื้อหนึ่งได้สอง เฮ้ยความจริงอะนายใช้อย่างเงี้ยเหมาะรู้เปล่าเพราะว่านายกินตัวแรง <laughs> ผมซื้อให้น้องผมนะครับ <laughs> กินตัวแรงจริงๆแบมือมามืด แบมือมา นี่แหมผมซื้อให้น้องผมนะครับ <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> ซื้อให้น้องกินตัวแรงจริงๆผมซื้อให้น้องผมฮะซื้อให้น้องฮะ <laughs> ซื้อให้น้อง
ของผมฮะของผม
<laughs> ช่วยเฮ้ย
ผมว่าจะเอากลับไปหลายๆขวดเลยฮะไหนๆมาทั้งทีหนึ่งฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย